Betty, you feel like home to me. Like family.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memories นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสถานการณ์โควิดแบบนี้ ทำอะไรกันอยู่บ้าง แล้วก็สิ้นปีปีใหม่นี้จะไปเที่ยวไหนกันบ้าง ใครวางแผนกันเอาไว้หรือยังครับ หรือใครกลัวโควิดไม่อยากจะไปอีก เห็นว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่มันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้แล้ว ใครจำได้บอกทีนะว่า ตอนนี้มันเข้ามาในไทยแล้ว มันก็ เชื้อโควิดนี่ขยันพัฒนาตัวเองมากเลยเนาะ มีสารพัดสายพันธุ์เลย ก็ตอนนี้สถานการณ์ในไทยเราเองก็เหมือนกับเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย มันก็มีโควิดอะไรติดเข้ามาอยู่แล้วล่ะ นี่เรามันต้องทำใจนะ ผมแอบสงสัยเหมือนกันว่าเทศกาลมาทีไรโควิดมาทุกทีเลย ใครคิดยังไงเรื่องนี้ก็บอกนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเรื่อง Venom Let There Be Carnage นะครับ Venom หรือเรียกว่าสั้นๆแล้วกัน Venom 2 Venom เนี่ย ภาคนี้ก็เป็นภาคที่2นะครับฉายมาแล้วก็หลายสัปดาห์อยู่นะ คือถ้าถ่ายเมืองนอกหลายสัปดาห์อยู่ถ่ายแต่เพิ่งเข้าถ่ายที่ไทยไม่กี่วันนี้เอง แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีรอบ Sneak Preview อยู่แล้ว ถ้าใครได้ไปดูแล้วก็มารีวิวมาพูดคุยกันได้นะครับท้ายคลิปนี้ ก่อนอื่นนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mum Memory ด้วยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ Venom เนี่ยถ้าเกิดใครรู้ใครที่อ่าน comic อะไรเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นตัวร้ายจากเรื่อง Spider-Man Venom เนี่ยจะสิงในร่างของ Eddie Brock นะครับ ปรากฏตัวถ้าใน comic ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้จำเล่มการ์ตูนนะ แต่ถ้าเกิดว่า ในภาพยนตร์เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อ Spider-Man ปี 2007 เวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์นะครับที่กำกับโดยแซมไรมี่เวอร์ชันนั้นในเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยก็จะเป็นนักข่าวที่แบบ เป็นคู่ปรับกับปีเตอร์ปาร์เกอร์คือเหมือนกับทยอยแย่งผลงานกันไป ผลงานกันมาแล้วก็ตอนแรกอะ Venom ไม่ได้สิงเอ็ดดี้ก่อนนะเขาไปสิงสไปเดอร์แมนก่อน พอสไปเดอร์แมนแบบ ไล่ออกไปอะก็เลยไปสิงเอ็ดดี้ต่อทำให้ เอ็ดดี้เนี่ย ก็เกลียดสไปเดอร์แมนอยู่แล้วแล้วก็เกลียดปีเตอร์ปาร์เกอร์อยู่แล้วแล้วก็เลยรู้จัก Venom ว่า ปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็คือสไปเดอร์แมน ก็เลยแบบมาตามอะไรมาแก้แค้นกับปีเตอร์ครับ แต่ว่า Venom ในเวอร์ชันนั้นจะพูดไม่ได้นะ ถ้าเกิดใครจำได้มันพูดไม่ได้นะแล้วก็จนในปี 2018 เนี่ย Venom ก็ถูกนำมาสร้างเป็นหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองนะครับนำแสดงโดยทอมฮาร์ดี้ ก็คือเรื่องราวเนี่ยก็ จะมาจากแบบว่า มียานอวกาศตกลงมาเนี่ยคือผมไม่รู้ว่ามันไปเอามาจากไหนนะ <laughs> ปรสิตนะมันเอาใส่ยานมาแล้วก็มาตกที่ประเทศประเทศหนึ่งอะแล้วเขาก็เก็บตัวอย่างไป ก็ ส่วน Venom นี่ก็ถูกเอาไปทดลองเลยด้วยแหละแล้วก็ในภาคหนึ่งถ้าใครจำได้เนาะแล้วมันก็เข้าสิงเอ็ดดี้เอ็ดดี้เวอร์ชันนี้เป็นคนดีนะครับก็คือจะไม่ค่อยเหมือนใน comic เอ็ดดี้ใน comic จะเวอร์จำเขาไม่ค่อยดีนิสัยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เวอร์ชันนี้เอ็ดดี้เป็นคนดีแล้วก็เหมือนกับแล้วก็ตกอับอะเพราะว่าไปทำตัว แบบไงสาวไส้พวกองค์กร ถ้าใครจำได้ภาคที่แล้วนี่คือว่าสนุกมากเลยนะสนุกจริงๆ เป็นอะไรที่แปลกตาแล้วก็ ฉากแอคชั่นนี่ก็ดูได้ดูมันน่ะแต่ว่าตอนนั้นคำวิจารณ์ไม่ค่อยดีครับแต่ว่าถึงแม้คำวิจารณ์จะไม่ดีเนี่ยก็ทำให้ แต่ว่ารายได้มันดีไงมันก็เลยมี end credit ต่อมาว่าให้ ใน end credit ถ้าใครจำได้เนี่ยมาไปเจอกับใครวะคลีตัสคาสดี้นะ ที่จะกลายเป็นคาเนตตอนนั้นที่ผมดูอยู่เนี่ยก็รู้เลยว่าภาค2เนี่ยคาเนตมาแน่นอนที่เป็นลูก Venom อ่ะและไอ้คนนี้คลีตัสคาสดี้ที่รับบทโดยวูดดี้แฮริงสันจากซอมบี้แลนด์เนี่ย เขาจะต้องเล่นเป็นฆาตกรโรคจิตที่โหดมากแน่ๆ ด้วยความที่รายได้มันดังอ่ะ ขอโทษครับรายได้มันบูมมาก เกือบ800กว่าล้านเลยทำให้เกิดภาคต่อขึ้นมานะครับจริง Venom ภาคนี้จะต้องฉายตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าด้วยวิกฤตโควิดนะครับทำให้การถ่ายทำขั้นตอนต่างๆมันเลื่อน มันแบบมันหยุดชะงักแล้วมันก็ต้องแบบเลื่อนฉายไปเรื่อยๆจน คนดูต้องรอมาถึง3ปีธรรมดาหนังส่วนมากแล้วถ้าเป็นภาคต่อจะรอประมาณ2ปี ก็เลย ต้องเลื่อนมาเกือบ3ปีของประเทศไทยใน3ปีกว่าเลยล่ะ ถามว่าผมได้ดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับส่วนตัวนะ ถ้าถามหาความแปลกใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็จะถ้าตัวละครใหม่ก็แม่นั่นแหละคือมีคาเนต ที่เป็นตัวละครใหม่เข้ามาแล้วก็มีตำรวจอย่างใครวะเขาชื่ออะไร แพทริกมอริแกนเนี่ยที่เข้ามา มีบทบาทแล้วก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะแยะ ผมก็ ถ้าที่ดูภาคนี้ก็คือแอคชั่นก็ดูได้ก็สนุกแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบแบบ Venom กับเอ็ดดี้ที่ชอบแบบชอบกัดชอบตีกันน่ะถ้าเกิดใครจิ้นนะใครจิ้นตรงนี้ก็คือจะชอบมากเลยแต่ภาคนี้รู้สึกว่าโอ้โหเอะอะก็ได้เอะอะก็เถียงมันจะเน้นไปทางแบบ ความเฮฮาปาร์ตี้มากกว่าเดิมดีกว่าโทนหนังจะดูสดใสแต่ก็จะมีความโหดเรท R คือในตัวคาเนตมันโหดแต่ Venom มันจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เป็นคนตลกกันเอง แล้วก็จะชอบกวนประสาทเอ็ดดี้อยู่ตลอดเวลาเลยอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมก็แอบสงสัยนะผมเอ็ดดี้แล้วมี Venom ในตัวเนี่ยคงโคตรหนักใจเหมือนกันนะ โดยรวมนะครับภาพโดยรวมเนี่ยคือหนังก็ถือว่าดีคงมาตรฐานได้แต่ว่าถ้าหาถึงความแปลกใหม่นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็คือจะไม่ค่อยมีอะไรสดใหม่มากเลย แล้วก็ ถ้าถามผมเนี่ย ในตัวถ้าเกิดเอาข้อดีก่อนแล้วกันข้อดีคือตัวของนักแสดงอย่างทอมฮาร์ดี้ที่เขาแสดงได้แบบแสดงเก่งอ่ะคือเขาเป็นนักแสดงที่มีฝีมืออยู่แล้วเขาต้องแบบนึกภาพว่าเขามี Venom อยู่ข้างๆแล้วก็แบบแสดงให้ถึงอารมณ์อ่ะ เขาใช้พลังการแสดงสูงมากนะใครมองว่าง่ายผมมองว่าไม่ง่ายนะตรงเนี้ย <laughs> มันใช้พลังการแสดงสูงครับแล้วก็ ทอมฮาร์ดี้นี่ก็ตั้งใจเหมือนกับอินกับบทนี้เขาอินได้มากกว่าภาคที่แล้วนะในความรู้สึกนะผมว่าเขาอินได้มากกว่าเดิมด้วยแล้วก็นักแสดงอย่าง วูดดี้เฮริงสันที่แสดงเป็นคลีตัสคอสดี้เนี่ย ก็เป็น ก็เป็นฆาตกรโรคจิตที่เล่นเป็นนักแสดงที่แสดงเป็นฆาตกรโรคจิตได้ดีมากเลยด้วยเข้าถึงอารมณ์อยู่แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าเวลาในหนังเรื่องนี้มันน้อยไปจริงๆอ่ะแค่90นาทีผมคิดว่า มันน่าจะทำให้มันนานกว่านี้หน่อยอ่ะ ผมเสียดายมากเลยนะจริงมันหนังมันน่าจะยืดยาวไปกว่านี้นิดนึงไม่รู้ว่าติดปัญหาหรือว่าต้องเร่งตัดต่อให้มันเสร็จหรือเปล่าเพราะว่า ภาคที่แล้วเนี่ยก็กินเวลาไปเกือบ2ชั่วโมงอยู่อันนี้คือแค่ชั่วโมงครึ่งก็คือจบแล้วอ่ะผมบอกฮะจบแล้วเหรอ มันรู้สึกสนุกแต่ไม่สุดคือภาคแรกสุดกว่านะเรารู้สึกภาคแรกสุดกว่าแอคชั่นเยอะกว่าด้วยแต่ภาคนี้ไม่เท่าไหร่เลย แล้วก็ในตัวคาเนตภาคนี้ก็จะนั่นแหละคาเนตคือมันจะโหดอยู่แล้วถ้าเกิดใครอ่าน comic จะรู้อยู่แล้วว่าคาเนตโหดกว่า Venom เพราะว่าตัวลูกมักจะโหดกว่าตัวพ่อเสมอ แล้วก็ภาคนี้ก็จะโดนตัดบทไปเลยว่า Venom จับกินไปเลย <laughs> แล้วก็กินหัวของคลีตัสคาสดี้ด้วยนะครับ ส่วนให้คะแนนผมนะผมก็คงให้สัก ผมให้ที่7 เต็ม 10นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปแหละเหตุผลส่วนมากคือมันแต่มันไม่สุดเวลาที่สั้นเกินไปแล้วก็ในส่วนของนักแสดงบางคนที่แบบ ยังไม่ค่อยได้ปล่อยของเท่าไหร่อ่ะ จริงๆวูดดี้แฮริงสันเนี่ยเขาแสดงเก่งนะแต่ผมรู้สึกว่า เขายังบทมันไม่มีเวลาให้ เขาได้เล่าเรื่องราวของตัวเขามากพออ่ะคือภาคนี้มันเน้นไปทางเอ็ดดี้กับ Venom ซะมากกว่าคนอื่นเข้าใจแหละว่าเป็นพระเอกแต่บางทีเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเข้าไปเยอะหรือเปล่าวะ ใครคิดเห็นกันยังไงก็บอกด้วยนะครับว่าผม หลายๆคนจะมีความคิดของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาดูเนี่ยก็ coment พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าใครชอบไม่ชอบ หรือว่าใครแบบ รู้สึกแบบเฮ้ยมันก็สนุกนะอะไรนะก็มาพูดคุยมาแชร์กันนะครับแล้วก็จะมาคุยกันอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับช่วงท้ายคลิป เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับช่วงท้ายหนังเนี่ยแหละ ก็ถ้าเกิดใครจำได้นะตัวละครอย่างแพทริกฮอริแกนเนี่ยตาม comic แล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นร่างของเป็น host อ่ะเป็น host ของท็อกซินท็อกซินก็คือลูกของคาเนตซึ่งภาคนี้เขาลืมตามาแล้วมีตาสีเสียอะไรสักอย่างผมไม่ทัน นั่นแหละ ผมรู้เลยว่าเนี่ยเขาจะกลายเป็นท็อกซินแน่นอนถ้ามี Venom 3ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะมีแหละ Venom 3เพราะว่าเขาโซนี่ประกาศเปิดจักรวาลเรียบร้อยแล้ว ตัวแพทริกเนี่ยจะกลายเป็นท็อกซินท็อกซินก็คือลูกของคาเนตอีกทีนึงและแน่นอนว่าที่เรารู้กันเนาะว่า ตัวลูกจะเก่งกว่าตัวพ่อเพราะฉะนั้นอ่ะคาเนตจะร้ายกาจกว่า ไม่โทษครับท็อกซินจะร้ายกาจกว่าคาเนตและ Venom หลายต่อหลายเท่าเลย แต่ท็อกซินจริงๆมันเป็นคนดีนะ มันเป็นคนดีเพราะว่ามันอยู่ในร่างของตำรวจไงแต่ตาม comic เนี่ย คาเนตจะไปไล่ฆ่าท็อกซินแต่ตอนนี้คือคาเนตโดนตัดบทตายไปแล้วพวกเราก็จะมาดูว่าเวอร์ชันหนังเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนบทกันไปยังไงนะครับแล้วก็ ทิศทางของหนังจะเป็นยังไงต่อเพราะตอนนี้ตอนจบมันเนี่ยเอ็ดดี้ก็ยังโดนตำรวจไล่ล่าอยู่ดีหรือตัวแพทริกจะพูดให้เอ็ดดี้แบบพ้นมลทินจากตรงนี้หรือเปล่าในภาคต่อๆไปเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือ end credit ที่แม่ง peak กว่าหนังทั้งเรื่องเลยผมได้ตะโกนออกมาว่าเย้รวมแล้วเว้ย คือตอนเนี่ยตอนจบเนี่ยที่เอ็ดดี้กับ Venom มันก็นอนคุยกันปกติดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมอยู่ๆแบบ เหมือนมีท้องฟ้ามันเปลี่ยนสีแบบคล้ายๆกับเปลี่ยนมิติอ่ะ อยู่ดีๆเอ็ดดี้ก็ไปเห็นข่าวของโจนาห์เจมสันประกาศเกี่ยวกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ว่า ปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นคนฆ่ามิสเตอริโอนะครับ แล้วก็ตัวหนังก็คือตัดจบไปเลย นี่เป็นการโยงไปถึง Spider-Man No Way Home แน่ๆว่า Venom อาจจะมาโผล่ใน Spider-Man No Way Home ก็ได้เพราะว่า Spider-Man No Way Home เนี่ยถ้าที่ผมทำคลิปไปเนาะว่าเขาจะฉายวันที่ 23 เดือนนี้แต่ว่าที่เมืองนอกจะฉายก่อนคือฉายที่ 16 ผมคิดว่าเนี่ย Venom น่าจะมีบทใน Spider-Man No Way Home ด้วยนี่คือการคาดเดานะครับอาจจะไม่จริงก็ได้เพราะว่า Spider-Man ภาคนี้ทอมฮอลแลนด์เขาบอกแล้วว่ามันจะเป็นภาคที่ทะเยอทะยานที่สุดเลย จะโคตรอลังการงานสร้างที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนผมคิดว่าเนี่ย เขาอาจจะต้องไปช่วย อาจจะไปช่วยนี่สู้ก็ได้อาจจะไปช่วยปีเตอร์สู้กับพวกตัวร้ายที่โผล่มาจากมิติต่างๆก็เป็นได้ เรารอดูกันนะครับเรื่อง Spider-Man No Way Home จะเข้าฉายวันที่ 23 นี้นะผมเองก็รอดูเหมือนกัน Day First วันแรกเท่านั้น โอเคนะครับส่วนใครที่มีประเด็นอะไรอยากจะพูดคุยกันเนี่ยก็พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าถ้าไม่ถูกใจใครนี่ผมขออภัยด้วยนะแล้วก็ เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ